เอาไปให้หมดเลยนะ
มันจะหมดไหมเนี่ย
หมดไหมเยอะเนอะ
หมอนต้องเรียงยาวๆแล้วเนาะ
ไปไอ้บอยอยากเชื่อสายตา
ที่เหลือก็สุ่มข้างบนมัน
อ่า
โอเคป่ะมัดริวช่วยน้องมัดหน่อย
ขึ้นบนไหมขึ้นบนเลยไหม
พี่สีเขียวได้ไหมน่ะ
ไม่ได้หลวงพี่ตัดไม่ได้มันคนละสีกับกับ
อืม
ไม่เข้าคอนเซ็ปต์
เฮ้ยเนี่ยได้นะ
ไม่ได้
ใส่ใส่ใส่เพิ่มอีกก่อนเลย
ส้ม
แล้วก็ยกปืบ
พี่ปายโยน
เดี๋ยวมา
เก่งจังเลยมืออ่ะยืนทำไมนี่นิว
ขายได้ขายบอกดิ
มอน
งั้นก็ต้องไปได้
โยมโยมพ่อเขาว่าอะไรนะ
เนี่ยเอาไปขายสองคนเนี่ยแบ่งกัน
เออ
ไม่ใช่ไม่ไม่ต้องเอาไปแจก
คือ
เพราะที่ของเนี่ยเขาซื้อมา
คือรองเท้าเนี่ยรองเท้าเป็นของผมเองรองเท้าเป็นของผม
มอเตอร์น้อยบอกคว้างออกนอกก่อนนะมอเตอร์เอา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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกออก
พี่วิวเอาขึ้นก่อนเถอะเดี๋ยวเราจะยกไม่ไหว
เอาไปขายได้ไปขายได้ให้เอาไปขาย
สบาย
เอาไปขาย
เออ
โอ้ขึ้นไม่ได้
มันเยอะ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 
เบี่ยงเข้าเบี่ยงเข้า
ดูนี่มีมดไหม
หลวงพี่
ระวังเดี๋ยวก็คันกันทั้งคัน
ไหนเนี่ยหลวงพี่เจ
ไม่ได้แล้วหมดติด
เออ
เนี่ย
เอ่อคู่นี้หลวงพี่ใส่ไม่ได้นะ
นี่เอาไว้ใกล้เนี้ยได้
เออ
ใกล้เบาะเนี่ยนิดหน่อยเนี่ยเนี่ยวางใกล้เนี้ยได้
ตรงนี้พอแล้วเอาไว้ใต้เบาะเลย
ใต้เบาะตรงเนี้ยได้ใต้เบาะ
วางได้ได้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยวางใต้เนี้ยสักสิบคู่ยี่สิบคู่ก็ยังดีหมดยังเลย
เฮ้ยมันกูกลัวมัน
เดี๋ยวพี่จับเหรอ
กูกลัวมัน
มาจุดติดตั้ง
หลวงพ่อถ่ายทำไม
จอดก่อนนะ
ใช่เหรอ
หลวงพี่จัดการ
มีอีกตัวเปล่า
ตัวเบลอเลยกูจะอ้วก
ฮะ มีอีกตัวมั้งน่ะ
ไปยังอ่ะ
ไปไม่ไปก็เกาะหูไอ้เฮียเป้นะ
ไอ้เหี้ยแม่งก็กู
พี่ปายขึ้นคอหัว
พอลูกพี่บอกเปิดประตูเหี้ย
ผมก็เก็บอาการ
ไม่รู้กูทิ้งพวงมาลัยแล้ว
พ่อหนูกินอยู่พ่อ
กลัว
ถ่ายทำไมล่ะพ่อ
หลวงพ่อแล้วตลาดตอนที่เขา
อือแล้วกลัวเหงื่อแตกเลยจะเป็นลมไอ้เหี้ยเจอ
พี่รู้ไหมว่า
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเออเข้าใจเข้าใจไม่เป็นไร
เออ
เพราะอะไรรู้ไหม
งงเนี่ย
เพราะว่า
พี่เกิดหลวงพี่บอกเดี๋ยวพี่จัดการเอง
สมัย เขามีไม่ยกใช่ไหม
อุ้ยหลวงพี่หลวงพี่แบบดีมากเลยอ่ะฮีโร่ฮีโร่
อะไรวะพี่ก็ตกใจมึง
ฉีกให้มันดิ
พี่ไหมว่า